สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 หน่วยในงวดของวันที่ 22 นะคะ เดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันของเมื่อวานนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สายเจาะของเราไม่มานะคะพี่ๆเนาะ ก็หลุดไปนะคะ สายเจาะมาแค่ตัวเด่นนะคะพี่ๆเด่นที่ 5 7 แล้วก็1นะคะ ตัวฟันนะคะ ตัวรูดน้องแอดเน้นไปที่ 5 นะคะ เมื่อวานนี้ ก็ท่านใดที่นำ5นะคะ ไปรูดวิ่งเข้าไปในรอบปกตินะคะพี่ๆปกติมาที่ 35 แต่ตัวเน้นน้องแอดไม่มีนะคะพี่ๆมาแค่ตัวรูดวิ่งนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะ ก็หลุดเช่นกันนะคะ สายเจาะของเราหลุดนะคะ วันนี้ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าผิดเจาะ 57 ก็ออก 37 นะคะพี่ๆดู เจาะ 71 ก็ออก 81 นะคะ 81 มา 2 รอบดู 78 นี่ไปอยู่ข้างหน้านะคะพี่ๆเนาะเสียดายนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มานะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่มีโชคลาภก็แล้วกันนะคะ ในสายรูดวิ่งแล้วก็ตัวเด่นเนาะก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้นะคะน้องแอดฝากคำเตือนนะคะ แนวทางนะคะตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบนะคะตัวเลขแล้วค่อยตาม วันนี้เด่นที่ 8 6 1 นะคะ ตัวฟันรูด 1 เน้นไปที่ 1 6 1 2 1 6 1 2 1 6 1 2 1 9แล้วก็ 6 8 นะคะพี่ๆ81 ไม่ได้ให้นะคะ เมื่อวานนี้เข้ามา2หน่วยแล้วเนาะก็ตามนี้นะคะท่านใดชอบกันไปที่ 8 3 แล้วก็ 6 3 1 3 นะคะพี่ๆตัวกันเนาะ3ตัววันนี้ 8 1 6 ก็ขอให้แนวทางวันนี้นะคะ มาเด้งๆปังๆ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้โชคดีกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ